ไม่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 ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรมันอะมันเลื้อนอะไรของมันอะกูอยากรู้ว่าไอ้สัตว์
มึงเพี้ยนนี่
มึงกระลื้นเหรอไอ้เหี้ยมึงร้อนวิชาไอ้สัตว์ยังมีบทว่างั้นฟังแม่งแรปแล้วกูท้อไอ้สัตว์คุย
โอ้ตายตายแล้วตายแล้วโอ้ยปวดหัว
เหี้ยแรปเหี้ยก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์กระจอกมากครับไอ้เหี้ยมึงแต่จะมีบทมันโดนกูตบตกไปส่งมึงกลับไปชนบทให้มึงไปท่องบทไทยคือหน้ามันสกปรกมันตกกระจดและตกใจแล้วของมึงมันยังกระปรกมันอยู่ในหมวกกันโหลกไงมึงต้องบอกว่าแรปสดพอแรปจดก็เหมือนกันคือมึงแรปได้โคตรตลกกูขอไม่แรปเหมือนมันมึงก็จอบไปเต้นระบบคนตอนมึงแรปมึงสั่งยังไงมึงฟังในไอ้กระโปรงความโหดแล้วต่างกันในค่าตัวประกอบมึงจะมาเสือกออกซีแม่งบอกว่าหีได้หลอกมาดูกูหลอกเปิดซิงสันดานบลูอีดอกเราไม่ได้นอนกอดตีแล้วยังไงให้ดูกระจอกเนี่ยมึงลองมาบอกทีMV มันก็ทุเรศใส่เชี่ยมึงลบเถอะพอมึงอยู่เมฆไม่มีสิทธิ์จะได้เกิดแม่งมันหนีจากประเทศมาโดนกูด่าจะหีระเบิดแล้วทำมึงแล้วได้โคตรทุเรศใส่มึงกลับไปแว้นเถอะคือกูรู้ไม่เคยจะผ่อนมึงไม่ต้องถามทำไงเพลงมึงมาปล่อยจะออกกูฟังแล้วทรมานใจให้เลยขอว่ายอมมึงเอาไปช่วยดำใจเรื่องแรปมันควรจะพอกูจะมึงออกวงการไปเย็ดแม่มึงโดนกูสอนมึงเลิกหอนได้ยังเสือกอยากจะลองขอเดี๋ยวกูกระทืบยกลังถ้ามึงไม่สั่นเดี๋ยวกูถอนมึงถามหมอพร้อมยังขอหนึ่งกูให้มึงสองกูให้มึงทำมาพร้อมกันคือมึงยังไม่สุดมึงควรจะหยุดดีกว่าเสียงมึงโคตรถุนมึงเสียงหีตีดักแรปมันยังกระตุกกูฟังหมาดีหวันและลังกูรวมมันก็กระสุนมึงซูมไม่ได้กูกินขาดไอ้เหี้ยและหน้ามึงเหมือนตั้งดาวมึงอย่ามาบอกว่าไทยแลนด์ฉายาเด็กแว้นตัวเลื้อนทีมชาติที่มันไม่มีใครแซงและแม่มึงตายคาบ้านมาโดนยายหีที่ชายแดนช่วยดูระดับก่อนดีซะบ้างเพราะกูฟังเพลงมึงแล้วกูอายแทนไอ้เหี้ยแล้วมึงฟังกูนะไอ้สัตว์โลเลือนโลกังไอ้เหี้ยมึง mix เพลงอย่างกับหมากัดกันไอ้สัตว์ <laughs> มึง mix เพลงอย่างกับเด็กแย่งกันพูดในเพลงไอ้เหี้ยคุย เหี้ย mix อย่างเลื้อนไอ้สัตว์คุยมึงไป mix ดีๆก่อนนะแล้วค่อยมาด่ากูใหม่นะไอ้สัตว์กะโหลก <coughs> ฝากไว้แค่นี้แหละ